สวัสดีค่ะ กิจกรรมดีที่สนามบินก็คือเกิดจากปัญหาที่เด็กไม่มีทักษะในการว่ายน้ำ เกิดปัญหาทำให้เด็กจมน้ำในแต่ละปี จากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ผู้บริหารร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและชุมชน ร่วมกันระดมทุนเพื่อสร้างสระว่ายน้ำในโรงเรียน เพื่อนำมาเพื่อให้มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนว่ายน้ำ จากที่เรามีสระว่ายน้ำเราก็สามารถที่จะ เด็กจึงมีทักษะในการว่ายน้ำสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย และข้อเสนอแนะที่ในลำดับต่อไปของเราก็คือ เมื่อเด็กมีทักษะในการว่ายน้ำแล้วสำหรับผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เราก็จะให้มีทักษะในการ ว่ายน้ำที่สามารถไปแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นไปได้ สอดคล้องกับคุณธรรม ด้านความรู้ก็คือทุกฝ่ายจะต้องมี ความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ที่จะ ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ส่วนคุณธรรมนะคะ ทั้งผู้บริหารและคณะครูก็จะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเอาใจใส่ นักเรียนมีความ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะฝึก ฝึกฝนการว่ายน้ำให้มีความ เก่งมีความชำนาญ คณะกรรมการ คณะกรรมการสถานศึกษาก็จะต้องให้ความร่วมมือในการดูแลเอาใจใส่ลูกหลานเป็นอย่างดี ในด้านความพอประมาณ ผู้บริหารต้องมีการระดมทุน คณะครูต้อง เข้าใจในการจัดกิจกรรมและ เข้าใจในพัฒนาการของเด็ก นักเรียนต้องฝึกฝนว่ายน้ำตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ คณะกรรมการสถานศึกษาก็จะต้อง ดูแลเอาใจใส่นะคะ ในด้านการมีเหตุผล ผู้บริหารต้องสามารถระดมทุนได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คณะครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนจนชำนาญ คณะกรรมการให้การสนับสนุนอย่างเต็มความสามารถ ในด้านการมีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดี มีผู้บริหารมีความโปร่งใสซื่อสัตย์ ผู้ครูขยันทุ่มเท นักเรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ คณะกรรมการสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ นำไปสู่สมดุลพร้อม รับการเปลี่ยนแปลง ด้านวัตถุ เราก็จะใช้สระว่ายน้ำอย่างคุ้มค่า อย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากใช้ในโรงเรียนแล้ว ก็ยังเป็นเป็นแหล่งให้บริการกับชุมชน และก็ ให้บริการโรงเรียนในเขตพื้นที่ในการฝึกฝนการว่ายน้ำ การเรียน การฝึกการช่วยเหลือผู้ผู้ที่จะจมน้ำนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อม ทำให้โรงเรียนมีบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงาม ในด้านของวัฒนธรรมเป็นการปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ทำให้เป็นผู้ที่มีน้ำใจในการช่วยเหลือผู้อื่น